เบียนเซรีเอาใหม่นะครับขอไปนะครับ เรื่องราวของการดึงผู้เล่นดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับวันนี้กาเบียลนะครับกาเบียลเบียงเกรีนะครับถูกดึงขึ้นสู่ชุดใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับผู้เล่นเยาวชนทีมชาติสเวลรายนี้นะครับเป็นกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวัย 18 ปี ถูกดึงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับหลังจากที่โจโชเซ็กซี่เนี่ยปิดเทอมไปเรียบร้อยนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ดึงกาเบรียลเบงเซรีนะครับตอนนี้ขึ้นทีมชุดใหญ่เพื่อ เล่นตลอดฤดูกาลที่เหลือ ในส่วนของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับก็นับถอยหลังละเหลือ 7 8 9 นัดอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ตอนนี้นะครับการที่แมนยูจะใช้ดาวรุ่งในการลงสนามในตอนนี้ต้องยอมรับว่าอามัดเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับส่วนกานาโชบูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยก็เล่นกันมาแบบต่อเนื่องนะครับฉะนั้นมันต้องมีดาวรุ่งมาช่วยแบ่งเบาภาระนิดนึงคือจะบอก